เอ่อ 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 เดี๋ยวนะ เอ่อ กูจะทำอะไรดีเนี่ย <laughs> ผมคิดไม่ออกอ่ะ ผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกอ่ะ ไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะ แล้วก็ปิดเทอมแล้วนะฮะ สำหรับผมนะ สอบเสร็จแล้วฮะ <laughs> ที่ยังยังยังก็คือเราแก้สูตรครับผม <laughs> เออผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกว่ะ จะทำอะไรดี คือที่คิดไม่ออกนี่คือ มันด้วยความจำกัดของโทรศัพท์ผมด้วยนะฮะ คือโทรศัพท์ผมอะ เมมมันจะเต็มละตอนเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวเลื่อนให้ดู เนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บนึง เออ เดี๋ยวนะ เอาใหม่เอาใหม่ เนี่ย คือเมมผมจะเต็มแล้วเว้ย เนี่ย เห็นไหม ใช่ คือเมมผมจะเต็มแล้วฮะ มันก็เลยแบบ เออ เอาไงดีวะเงี้ย แล้วถ้าผมเล่นแบบ Roblox เงี้ย เล่น Roblox ผมก็ได้แค่แป๊บเดียวอ่ะ คือ คืออะไรวะ ไอระบบอัดหน้าจอของผมอะเวลา เวลาแบบ เวลามันแหลกหรือมันร้อนอะมันจะชอบตัดเองนะฮะ ตัด ตัด ตัดแบบตัดทิ้งไปเลยอะตัดยังไม่พอนะ มันไม่บันทึกคลิปให้ผมด้วย ใช่ฮะ อันนี้มันก็เป็นปัญหา ปัญหาระดับโลกเลยแหละ เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันกากนะฮะ ก็เป็น OPPO A ห้า RAM แค่สามนะฮะ ส่วน ROM ก็ หกสิบสี่ ROM นี่คือพื้นที่นะ พื้นที่จัดเก็บ หกสิบสี่จิกอะพี่ใช้ ไม่ ผมใช้จนเต็มแล้วอะก็มีแอปตัดต่อเกมนู่นเกมนี่บ้างฮะ คือมัน มันเกิน เกินแล้วอะมันเกินประสิทธิภาพของโทรศัพท์ผมนะฮะ ที่มันจะรับแบบไอ้พวกนี้ได้นะฮะ ผมก็เลยต้องทำแบบเป็นคลิปที่สั้นๆนะฮะ ซึ่งนั่นแหละนะฮะ ผมก็จะพยายามทำคลิปแล้วกันนะฮะ จะพยายามนะฮะ อืม ใช่ จะพยายาม และรู้ไหม คือตอนผมอัดเนี่ย ผมอัดไป สามสี่ รอบนะฮะ คือมันตัดทิ้งแบบตัดไปเลยอะ่ะ คือเหนื่อยใจผมมากอะ่ะ เมื่อกี้ คือเมื่อกี้อัดอยู่ดีมันก็ตัดทิ้งไปเลยนะฮะ แล้วประเด็นคือมันไม่เซฟไว้ในเครื่องด้วยนะฮะ ผมก็เลยแบบต้องรีบๆอัดหน่อยนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะตัดอีกแล้วเนี่ยนะฮะ โอเค มีสี่บาทสุ่มไปเลยละกัน มากางเกง กางเกงอีก แล้วก็หน้ากาก ได้มาแต่เช่าวะ ได้แต่ของเช่ามาวะแป๊บนึง เออหน้ากากเหรอ ฮึมหล่อเท่ <laughs> ถือว่าใส่อันเดิมดีกว่า อืม ก็ใช้ได้นะฮะ เออเดี๋ยวนะ อ่านี่ไง อ๋อกางเกง โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะฮะ เพราะว่า ผม ขอหาเวลาไปคิดแป๊บหนึ่งนะฮะว่าผมจะทำยังไงกับโทรศัพท์ผมดีนะฮะ งั้นก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
Time to slice and dice.
อ่า นี่ไง สวัสดีครับ บ๊ายบายฮะ